การรักตัวเองคืออะไร ทำอย่างไร งงมากสงสัย วันนี้คุณหมอจะมาเล่าให้ฟัง หมอแตงโมนะคะ คุณหมอเคยทำคลิปเกี่ยวกับการรักตัวเอง แล้วก็การทำ shadow work ไป แต่รู้สึกว่าการรักตัวเอง คือมันก็เป็นเรื่องที่พูดได้อยู่เรื่อยๆ อืม บางคนไม่ใช่บางคนหรอกหลายหลายคนเข้าใจว่าการรักตัวเองคือ การแบบให้ดูแลตัวเอง ทำสวยทำหล่อ อะออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ นอนหลับ คืออะไรอย่างเงี้ย คือการรักตัวเอง จริงๆ อันนี้เป็นแค่ส่วนเดียวของการรักตัวเอง เขาเรียกว่า self care self care ไม่ได้เท่ากับทั้งหมดของการรักตัวเอง เป็นแค่ part เดียว นะคะ เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งของการรักตัวเองคือการรู้จักชื่นชมตัวเองหรือ self appreciation หาข้อดีของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อะไรก็ตาม แล้วเราก็แบบชื่นชม ชอบตัวเอง อันนี้เรียกว่า self appreciation นะ บางคนบอกหมอหาข้อดีอะไรไม่ได้เลย กับฉันตัวฉันเนี่ยอะไรแบบเนี้ย อันนี้ถึงแม้แบบแย่ที่สุดคุณหาคิดไม่ออกอะไรข้อดีของฉันคืออะไร แค่ฉันเกิดมาเป็นคนก็ดีแค่ไหนแล้วคุณ นะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เกิดเป็นแมลงสาบที่แบบทำอะไรก็ไม่ได้เลยในชีวิตนี้ นะคะไม่ได้ดูถูกแมลงสาบนะ แต่หมายถึงว่าแค่เกิดมาเป็นคน ได้ ได้ใช้ชีวิตได้มีโอกาสได้ทำนั่นทำนี่ ดูแลตัวเอง ดูแลผู้อื่น หาเงินให้ตัวเอง หาเงินช่วยครอบครัว ช่วยเหลือผู้อื่นอะไรก็ว่าไป นะคะ ไม่อาจจะไม่ต้องช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือตัวเองเนี่ยแหละ แค่นี้ก็ ก็คือข้อดีแล้ว นี่คือควรจะต้องยินดีเปรมปรีมากกับการที่มีชีวิตอยู่ และเป็นคน และแบบยังสามารถทำนู่นทำนี่ได้ อ่ะ นี่ก็เป็นส่วนของการรักตัวเอง self appreciation ยิ่งคุณสามารถหาข้อดีในตัวของคุณเองได้เนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย ฉันก็ หน้าตาก็โอเคนะ ฉันแบบเรียน พอใช้ได้นะคะ ฉันมีทักษะอันนี้ฉันทำได้นะคะ ฉันเป็นคนที่พูดจาเก่งอ่ะพูดเก่งนะ ฉันเป็นคนตลกเพื่อนชอบ หรือว่าฉันเป็นคนที่แบบเอ้ยมีความมุ่งมั่นนะ ฉันเป็นคนมีความรับผิดชอบเยอะ ฉันเป็นคนมีความอดทนนะเออฉันถึงแม้ฉันขี้เกียจแต่ฉันก็เป็นคนฉลาดเลยก็ว่าไป นี่คือสิ่งที่ self appreciation ชอบตัวเอง แบบนี้ในแบบที่เป็นตัวของเรานะคะ ไม่ต้องพยายามปรุงแต่งปั้นแต่งอะไรให้มันแบบ เลิศเลอพิสดารมาก แค่เป็นตัวเราเนี่ยเราก็ชอบให้ได้ก่อนตรงนี้นะคะ นี่คืออีก part หนึ่งของใน part ของการรักตัวเอง อีก part หนึ่งของการรักตัวเอง คือ เราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วเราจะเอาอันสิ่งนั้นนมาให้ได้ เอามาให้กับตัวเองให้ได้ สิ่งที่เราต้องการ เป้าหมายในชีวิตนะคะ set aim ให้ชัดเจนมองเห็นให้มันชัด แล้วฉันจะทำให้ได้เพื่อเป็นความภาคภูมิใจให้ตัวเอง เพื่อเป็นสิ่งที่แบบนำมาให้กับฉันให้ตัวเอง นี่คือเป็นส่วนหนึ่งของ self love แล้วก็ถ้าอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ หรือมันทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ ฉันจะเอาออกไปจากชีวิต แล้วฉันจะไม่ใส่ใจ อะไรที่เป็นสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ฉันจะไม่เอาเข้ามาในชีวิตนะคะ นี่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการรักตัวเอง อ่า บางทีบางคนเจอสิ่งที่ไม่ดี เจอคนไม่ดีอะไรก็ตาม แล้วมัน มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการในชีวิต เพราะฉะนั้นฉันเอาออก ฉันออกจากชีวิต หรือฉัน remove ตัวเองออกมา นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการรักตัวเองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าฉันเห็น ฉันเห็นความสำคัญของตัวฉันมากกว่า ความสุขของฉันต้องมาเป็นอันดับหนึ่งในโลกใบนี้ นี่สำคัญที่สุด นี่คือส่วนหนึ่งการรักตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่าความสุขของฉันมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย มันมีเส้นกั้นบางๆระหว่างเห็นแก่ตัวกับการรักตัวเอง คือค่ะเห็นแก่ตัวนี่คือความสุขของฉันมาอันดับหนึ่ง พ่วงไปกับฉันจะทำอะไรก็ได้ ถึงแม้มันจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน แต่ถ้าฉันมีความสุขฉันจะทำ อันนี้คือเห็นแก่ตัว หรือว่า ฉันจะทำอะไรก็ได้ถ้าเป็นความสุขของฉัน โดยที่ฉันไม่สนใจผู้อื่นเลย ไม่นึกถึงคนอื่นเลยอ่ะ คิดถึงแต่ตัวเองโดยที่ไม่คิดถึงคนอื่นเลย ในชีวิตนี้อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็เรียกว่าเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นมีเส้นกั้นบางๆ เราอย่าไปเป็นฝ่ายเห็นแก่ตัว เราเป็นฝ่ายว่าเรารักตัวเองคือความสุขฉันมาอันดับหนึ่ง โดยที่เราไม่ไปทำอะไรให้ผู้อื่นเดือดร้อน แล้วก็เราก็ยังมีการที่แบบหวังดีหรือว่าคิดถึงคนอื่นบ้างแบบนี้นะคะ เป็นต้นนี่คืออยู่ในภาวะที่เป็นปกติอะนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยคือการรักตัวเอง เราฝึกทำ self care อันนี้ทำง่ายที่สุดเลยนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แต่งตัวทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ฝึกบุคลิกภาพอะไรก็ได้นะคะ ออกกำลังกายกินอาหารดีๆ ที่คือ self care ทำง่ายที่สุด self appreciation ฝึกมองหาข้อดีตัวเองทำหาหาทุกวันทีละนิดทีละหน่อย ก็ทำได้ทุกวัน วันละข้อสองข้อ แล้วก็รู้สึกโอ้ปลาบปลื้มจัง ข้อสุดท้ายก็คือใน part เนี้ยที่ว่าความสุขของฉันมาก่อน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันจะนำมาให้ตัวเองให้ได้ นี่คือการตั้งเป้า ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไรในชีวิตนี้อะถ้าคุณมีเป้าหมายที่ในชีวิตเนี่ย แล้วคุณพยายามจะได้มันมาเนี่ย มันจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการอยู่อะ ในการทำอะไรต่างๆในชีวิตนี้ต่อไปนะคะ แล้วอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ฉันก็ตัดออกไปจากชีวิต มันจะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยเอมที่แบบมีเป้าหมาย มันไม่ มันไม่เขวอะ ชีวิตมันไม่เขวไปนู่นไปนั่นไปนี่ หรือเอาอะไรก็ตามที่แบบไม่ต้องการอะไรก็เออซะหน่อย แวบไปแวบมาอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ถึงรับเป้าหมายหรือสิ่งที่เราต้องการสักที ความสุขของฉันมันเป้าฉันเนี่ย ฉันจะไปตรงเนี้ย แต่ฉันดันไปเขวไปอะไรก็ไม่รู้นะคะ บางคนทำปฏิบัติกับเราไม่ดีเราก็รับเข้ามาอยู่ในชีวิตอยู่อย่างนั้นน่ะ นี่คือสิ่งฉันต้องการหรอ ไม่ ใช่ไหมคะ เราก็ไปไม่ถึงเป้าสักที เพราะฉะนั้น ฝึกทำให้ได้ในสาม part นี้ ทั้งหมดเนี่ยคือการรักตัวเอง สรุปให้ฟัง เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆ นะคะ มีแค่นี้เองนะคะ บางคนก็บอกว่า เอ้ย จะต้องพูดหน้ากระจก มองตาข้างซ้าย ฉันรักเธอนะ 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 อันนั้นก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เหมือนสะกดจิตตัวเอง ก็ทำได้ ถ้ามีเวลาทำก็ทำไป แต่ว่าถ้าในสาม part เนี้ย เราสามารถทำให้มันเป็น routine ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ remind ตัวเองหรือว่าพยายามเตือนสติตัวเองให้โดยตลอดว่า เฮ้ย เป้าหมายของเราอะไร ความต้องการของเราคืออะไร อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่มันสร้างความทุกข์ใจ ความ toxic ในชีวิตฉันหรือเปล่า ฉันตัดออก หรือว่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นแนวทางที่เราจะพาเราไปสู่ goal หรือความต้องการของเรานะ อันนี้เราไป อันนี้เราถูกแล้ว พวกเนี้ยเราจะต้อง remind หรือว่าเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดว่า เราไปถูกทาง เนี่ยเขาเรียกว่า self love ทั้งหมดทั้งปวงมันรวมๆกันทั้งหมดคือการรักตัวเอง เพราะนั้นเราจะใช้ชีวิตอยู่บนการรักตัวเอง เข้าใจความหมายใช่ไหมคะ มาแบบสั้นๆนะคะวันนี้นะคะ